ครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับช่องบ้านไร่พารวยนะครับ คลิปนี้นะครับมาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ถึงรอบแล้วนะครับ วันนี้วันที่1สิงหานะครับ ถึงรอบที่จะต้องใส่ปุ๋ยนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ ยุ่งวุ่นวายอยู่กับข้าวโพดก็เพิ่งเสร็จงานข้าวโพดนะครับไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาปลูกไม่ใช่มาปลูกนะครับ มาใส่ปุ๋ยทุเรียนกันนะครับ เรานี้เป็นสูตรเคมีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ25-7-7นะครับ แล้วก็สลับกับ อินทรีย์เคมี633นะครับ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะครับ30 20 10 TE นะครับ ตอนนี้ต้นทุเรียนก็ประมาณ1ปีกับอีก 2-3 เดือนนะครับ ก็จะต้องให้ประมาณสักเกือบ2กำมือไม่งั้นก็2กำมือไปเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยว เปิดปุ๋ยก่อนนะครับ ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็อาจจะดูแบบ มันก็เลย อันนี้หน่อยนะครับ ครับผม นี่ปุ๋ย25-7ผมซื้อแบบแบ่งมาเป็นกิโลนะครับ โลเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ประมาณ เท่าไหร่ประมาณไม่ถึง100หรอกมั้งครับ ผมซื้อมานะครับ นี่ครับต้นทุเรียนเรา1 ปีกว่าๆนะครับ เราใส่ประมาณนี้นะครับ1กำมือ2กำมือนะครับ โรยไปเลยนะครับรอบๆโคนนะครับ เนื้อหญ้าไม่ได้ตัดเลยนะครับ ก็ได้กินทั้งหญ้าทั้ง ทุเรียนนะครับ ก็ใส่เยอะขึ้นมาหน่อย แต่หญ้าจะงามไวกว่าทุเรียนนะครับ ที่จริงมันต้องตัดหญ้าตรงโคนออกทั้งหมดก่อนครับ แต่มันยังไม่มีเวลามันถึงรอบเราก็ต้องไปใส่ก่อนนะครับ ผมก็ใส่ประมาณนี้ครับ1กำมือ2กำมือนะครับ ต้นมันโตแล้วนะครับ แล้วก็เผื่อพวกหญ้าด้วยนะครับ ใส่รอบทรงพุ่มนะครับ ใส่รอบทรงพุ่ม ใส่ไปเลยนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมใส่ไตรโคเดอร์มาไปนะครับนี่ผมเว้นมา2-3 วันนะครับ ก็มาใส่ปุ๋ยซีเคมีปุ๋ยเอเคมีนะ25-7-7จริงๆต้องใส่ถุงมือนะครับ เนี่ยดูนะครับ ปุ๋ยมันติดมือนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมันติดมืออยู่แล้วนะครับ มันเป็นสีติดมือนะครับถ้าจะให้ดีก็ใส่ถุงมือนะครับจะได้ไม่อันตรายนะครับ ผม ใส่ไปเลยทุกต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นข้าวโพด เขาบอกข้าวโพดยักษ์ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าฝักหนึ่งเป็นกิโลเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะ ได้จริงหรือเปล่านะครับ เรามาใส่ปุ๋ยกันต่อนะครับ ต้นนี้ก็ใส่เท่ากันนะครับ นี่ครับก็ใส่ไปเลย ใส่แบบล่อรากใส่รอบๆโคนไปอย่างนี้รอบๆทรงพุ่มนะครับไม่ใช่รอบๆโคน นะครับให้ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็เราก็หว่านบางๆก็ได้นะครับผม ตรงกลางก็หว่านเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับผม ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับพี่ มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ แล้วก็ทุกวันที่16ก็จะเป็น633นะครับ แล้วก็ช่างใบก็จะเป็น30 20 10 TE นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับยังไงถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ ช่วยคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แล้วก็ ติได้นะครับผมน้อมรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ